跟着他。<laughs> บบอ,อ้าวไม่ไงเราอยู่ยนี่ใช่อยู่นี่เรามองอี่ยฟังอะไรปะออกข้างซ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเอ,อ่อทุกคนดูดาร์ชนะ

ใส่พับแล้วใส่พับแล้วใส่พับแล้วเห็นไหมเนี่ยไงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เบิกเรือได้หรอไม่ได้ไม่ได้สาสใส่พับ จนสลัดมันแล้วนะเนี่ยพี่เรือเรือพี่ไปไหนไปบอกมารับได้ป่ะขึ้นฝั่งหนูขึ้นฝั่งหนไปยนไปไปเรียนไปเรียนอกไหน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 ไหไหนขึ้นไหนอะฝั่งนูเหรอ มองมองเรอด้วยไม่ได้มาเต็มนะตะระดึงตะระดึงตะดตะม่เต็มขึ้นขึ้นลำขึ้นลำนู้นดีกว่าลำน้นแะมันมอบลำนี้เดตเออไปด็ไปด็ไปเค่อยๆไปนปไปไปลน้นไปไปไปเด็ไปไปตะนะึงตะระดึงตะะงตะะดึงตะระง

เดิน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 เนเดิเดนเดินเดยนดินเดินเดินเนเดินเดินเดินนะดินเดินเดินเมานดินเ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 นเดอนเดนเดิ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 นเดนเดินีดินูดินเดนเดินเไิเดินเดิเดิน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 เด้นเดิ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 นเนเดเนนเดินเดนน ลอยคอลอยคอเบิกเรือใช่ครับเบิกเรือไปเรือลบเดีย๋ยวไปเบิก <Okay. S 2> ไปเบิกเ,เรือเพื่อนแป๊บพี่มีพี่เนี่ยมีเรือใช่ไหมพี่นี่เองางาั้นงั้นงั้นฝากพี่ขอบด้วยพี่ไอ้ครูดาวครูดาวรีบไปสองนาทีพี่รีบไปเลยถ้าพี่ไปได้รีบไปเลยตอนนี้ครูดาวเกือบกเกือบกเกือบเกือบกับตาจีดีและกับตาซิริเออเมื่อกี้เหรอใครนะเจลีกับพี่ปังอันนี้ยยังอ่ะ บอกบอกเจลี่มาขึ้นเรือผมได้เลยถ้าไม่ตกอ่ะเจ็บปะแต่คมาดะเจลี่อะเจ็บปะเจ็บปะไม่เจ็บไม่เ็โอเคอ่ะเจลีเจเจเจอยู่ไหนได้เรือหรือยังคะไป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 ด้ไป้โเคูลอยู่โอเคโอเคค่ะเจฟูอเจลีาอยู่บนเาอยู่บนบนบกวะงั้นเอ่อออกไปไปไปน่ไ ไปทำสิ่งที่ต้องทำก่อนใช่ใช่พี่เดี๋ยวเดี๋ยค่อยค่อยคนอื่นดักแชทมึงทำสิ่งที่มึงต้องทำก่อนไปถ้าเลือกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวครูดาวมันจะหมดเฮ้ผมบั๊กไปมั้ยต้องเดินไว้เดินไว้มึงเดินไว้ไอ้ลืมเช็คชื่อเน้อเช็คให้หน่อยขุมมาเช็คให้หน่อยขับเรืออยู่ใช่เช็คให้พี่หน่อยพี่พี่พี่ปล่อยเดินไม่ได้เดี๋ยวล่วงไปขันจักรสันโอเคพี่โต ก็ชิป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 อ้าวโค้ดดูดิพี่แต่งโคตรเข้าตีมอ่ะถไทมีขึ้นกดคอนโทรลนไทมีขึ้นกดคอนโทรลรามบอกว่าทม์ยังไงก็ได้ให้ไปเอ่อเลิกล้มให้ได้ถ้าไม่ขึ้นกดคอนโทรลให้กดชิปไว้เพื่อให้หน้ามันเลียดไว้ไม่งั้นมึงจะกระโดดไปดีไปดี่ปดีเฮ้ย พี่ขอบคะพี่ขอบกำลังไปพี่พี่ได้เลยแล้วแล้วพี่เนียอยู่กับพี่เนียปะอ๋อโอเคงันพี่เนียพี่เนียเบิกเหือเพิ่มปะโอเคมีเหรอเพิ่มไหมเด่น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 เดนเด่นเด่นเด่น่นเนเ่นเด้นเ่นเด่่นน่ด้เเรนนี่ดเนน่เน่ ไม่เป็นไรไม่ใจพี่ขอบก็ตามมาก็ปล่อยเขาตามไปเพราะว่าเขาก็อุ้มเราไม่ได้เหมือนกันเราลุกไ้ให้ได้ก่อนเรารวมกันใช่เอองั้นตอนนี้เราไม่ต้องไปรับแล้วค่ะคันอันนั้นเรือลำนั้นมีเอลี่กับคันนั้นไปรับแหละโอเคเราไปเรือเลยเราไปเรือลบเลยมันไมต้องเดินก็ได้นะจริงไม่ต้องเดินโอ๊ยไปเดี่ยวมันจะตกเรือเราเลยเวอร์นะมอง เอาไงเอางี้เลยไงหวงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เว้าวบพี่เดแฟดกันเหรอลัจริงอยาไ่ม้าันองขี่ต้งเดิขี่แบบขี่ขี่ม้าเลยอะอะไรอะอะไรอะลมัก็ไม่ว่าง ตึอนเตือนโอเขาไม่ให้เต้นในรถในเรือแล้วใช่ไหมไม่ไม่ไม่ห้ามแล้วห้ามแล้วห้ามแล้วเฮ้ยพี่จีตายตไปโอ้ยอะไรวะเน,นี่ยโดนได้ยังไงอะงงเด้คืออะไรอะบักปะเนี่ยระวังนะขอขอแบบฮัลโหลลีอ,ลอาว่าไม่ไม่เต้นไม่เต้นพวกนี้เขาเดินเขาเดินเขาเดิน,อเ,ดน,อเ,ดนเออเดินยืน ใช่ใช่โอเคห้ามใช่อีโบดบนเรือใช่ยืนเฉยๆยืนเฉยๆทุกคนเดินโอเคกำลังไปเรือลบทล่ะจากเรียรียาถูกไมเขาคือว่าเขาคือสิรินำว่าโจรสลัดแน่เด้อจากอีโบดไม่ได้ไม่งั้นพี่จะเท่มากแค่นั้นเขาคือสิริมีนามว่าเคยวสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขงรู้นะเฮ้ยเฮ้ยตอนเฮ้ยเรือยาวเราวิ่งกันลย

ในจังหวันนี้เรือสีดำได้นำเข้ามานำโดเ,เข้ามานำโดเข้ามานำโดเข้ามานำโดเข้ามาแล้วก็เต้นใจไปเลยมองงไปยืนหลังวิสิลีแลลวก็แบบแจ็คกัลรดเอยยางยืงนหมดนะแค่ยืน <c oughs> ซ้อนกันก็พ าปูกมะจดทายเรือตัดท้ายเรือขวาขวาขวาเฮ้เ่าเพื่อลงกันอยู่ล็อเรือลงสมอได้นะครับดนิดนึงนะครับนิดนึงลงไม่ติดนะนิดนึงนช่อนี้ไม่ติดนะมองมงล็อกเรือเรือพื่ลงสมออยู่ เเออดด้ดลล้ลกืใส่สมอเท่เสมอผ่านี่มาอันนี้เคยเข้าหรอฮะอ,อะไรนะป่าวป่าวนายพี่โตว่าเข้าเหรอสปอนเซอร์เข้าเหรอ <c oughs> นี่น่าจะเหลือหัดปะเหลือหัดปะ Losing time, I'm fading fast I just wanna make it last Try to let go of the past I close my eyes, embrace the blast Sleepless nights and headaches stack Restlessness to hell and back What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack